หุย20,000สุดท้ายมันจ่ายให้ทุกคน 9,300 เลย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะเล่นเกม กำตันนะคะทุกคนไป เกมตัวนี้ ยังไม่เคยเล่นนะทุกคนแต่เรามีทุนอยู่ 10,000 บาทไป เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเพิ่ม bet ก่อน เอา bet 200พอค่ะทุกคนหรือว่า100ก่อน bet ละ100แล้วกันนะทุกคนไปเริ่มกันเลยจ้า มา ไปต่อจ้า อุ้ย โอ้คิวแถวแรกไม่มาเนาะ ไปเร็วๆเลยนะทุกคน ไปเลยจ้า อุ้ย อุ้ย น้อยเหลือเกินอ่ะ โอ้โห ไปต่อเลยจ้า สวยงาม สวย เลิศอย่างนี้หน่อยให้มันได้อย่างนี้หน่อยทุกคน นานๆทีแม่งจะจ่ายให้ทีนะดูดิดูดิเราหมุนไปตั้งหลายทีกว่ามันจะเข้า โอ้โห โอ้โหกำตันแถวแรกไม่มากำตัน จบที่25 บาท ไปต่อ สวย จบที่175เลิศ โอ้โหไหลมาต่อคูณ3 280 บาท ไปเลยจ้า มาอีก จบที่135เด้อ หุยฟรีเกมมาแล้วในที่สุดในที่สุด ความ การรอคอยก็มาว่ะ10หมุน ไป โอ้ตังเกือบจะหมดแล้วมันก็มา อุ้ยดูเอ้ย อุ้ยเหลือ5หมุน อุ้ยไม่จ่ายเลยเหรอ5หมุนนะอุ้ย3หมุน อุ้ย ดูดิทุกคนฟรีเกมหาอะไรวะไม่จ่ายเลยอ่ะ ไม่จ่ายเลยอ่ะทุกคน เออ เลิศ เออเลิศ มันตั้งอย่างนี้ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆอุ้ยสวย โอ้โหนาฬิกามาต่อเลย หูดูดิเกือบเข้าแล้วฟรีเกมแม่งมา2ตัว ทุกคนฟรีเกมรอบนี้ได้ 7,260 นะเราได้กำไรมาแล้ว 4,000 4,000 นะใช่กำไร 4,000 ไปต่อ ไปต่อจ้า เออนี่ถ้าเราไม่ได้ฟรีเกมนี่คือตังเราคงจะหมดแล้วป่านเนี้ย โอ้โหกำตันเนาะ ถ้ามีตัววายตรงกลางนี่คือเลิศเลย ไปต่อ กำตันมาเสียทีเด้อ500มาเลย ใจมาเรื่อยๆทุกคนดูดิ เลิศจบที่700กดเหล้าตัวคิวใจตอง สวย ไปจ้า อุ้ย ได้เรื่องไหมเนาะ ตะขอแถวแรกมาป่ะ โอ้ย ถ้าเราไม่ได้ฟรีเกมเราก็ไปไม่รอดนะเนี่ย แล้วรอบนี้ถ้าฟรีเกมไม่เข้าเราก็คงจะไม่ได้แน่เลย ถ้าดาวไม่ผิดอ่ะ เออดูดิ ไปอีกจ้า โอ้โห โอ้โหไปไปไป ไปไปจบที่โอ้ยมีฟรีเกมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วว่ะทุกคนได้เลิกแน่เลยรอบเนี้ยถ้ามันจ่ายเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ อย่าไปพูดอย่าไปพูดเดี๋ยวมันไม่มา เฮ้ย เออ โอ้โหสวย โอ้โหตะขอมาเต็มเต็ม2ตัว เต็มตรงไหนวะ เออเคใจต่อกำตันแถว2แถว3เคได้อยู่ ไปอีกหมุนสุดท้ายแล้วไม่จ่ายนะรอบหมุนสุดท้ายรอบนี้ได้ 2,600 ทุกคนดูนี่เราได้กำไรเท่าไหร่แล้ว 5,000 กำไร 5,000 ไปต่อนิดนึง ไปต่ออีก เออไหลมาเรื่อยๆสีจบที่130 บาท หุยพี่เกม อุ้ย อุ้ย โอ้ฟรีเกม2ตัวลุ้นต่อดีมา หุยไม่มาเว้ยไม่มาเว้ย ไปดีไปดีไปต่อเออมาต่อเลย โอ้โหเอแถวแรกเนาะมันไม่มาวะ ถ้ามันมานี่สวยงามเลยไปต่อ เนี่ย20 บาท20 บาท ลงมาสิ เอจ่ายต่อสิลงมาอีก ไม่มาแล้วนะ โอ้ สวยงาม โอ้โห670 บาท รอบนี้ถ้ามันได้แบบว่าถ้ากำไรขึ้นมา 5,000 อีกก็พอแล้วนะ เพราะว่าทุนก็10,000แล้วอะ เล่นไปเดี๋ยวก็ยาวไปอีกไม่จบไม่สิ้นเสียที ไปเลยจ้า มา25 บาท อู้หุย2ตัวอุ้ย อุ้ย หุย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  หุยหุย2ตัวหุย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 ทุกคนหุยไม่ได้ว่ะทุกคนลุ้นต่อลุ้นต่อ หุยไม่ได้จริงๆด้วยเว้ย มาลงมา หุย หุยทุกคน2ตัวอีกแล้วทุกคนทุกคนไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ กัปตันแถวแรกกัปตัน โอ้โหตะขอมา โอ้โห สวยมากเลยเมื่อกี้ไหลมาเรื่อยๆจะดีมากเลย อุ้ยไหลมาอีก เฮ้ยจบที่570 บาท ไปต่อเลย โอ้ย ไปเลยจ้า อุ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอจ่ายต่อ จบแค่นี้ นาฬิกา ตัวเค โห ดูดีตะขอมาแถวแรกนี่งามเลิศเลยนะ โอ้โหกำตันอุ้ย อุ้ย อยู่ซะโอ้โห มาซะเยอะเชียว อ่าฮะตัววายมานี่ สุดยอดเลย ไปอีกไปอีก มาอีก จบจ้าจบที่205 บาท ไปต่อเลยเหอะไหลมาเรื่อยๆไม่น่าไปชมมันอะ ถ้าไม่ได้ฟรีเกมก็ไม่ได้ตังค์คืน มาอีก สวย โอ้โห500เลย โอ้ย ไม่มาแล้วเหรอ โอ้โห สวย โอ้โห น่าจะคูณต่อให้ โอ้ ไปเหอะ ไปเหอะ เดี๋ยวก็มาเองแหละฟรีเกมอ่ะ เออ มาอีก โอ้โห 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 คูณ2โอ้ย โอ้ย เลิศ หุย อุ้ย โห นี่แหละวกเวียนอยู่ 2,000 เดี๋ยวก็ 3,000เอ้ย ไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้ตั้งใจกดเลย ไปจ้า อุ้ย ฟรีเกมมาแล้วว่ะทุกคน มารอบที่3นะ รอบที่3นะ รอบนี้ดูดีลุ้นกันต่อ อุ้ย รอบนี้ อุ้ย รอบนี้แย่มากเลยว่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห รอบนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ รอบนี้ไม่จ่ายเลยจ่ายแค่รอบสุดท้ายเหรอ ไหลมาอีก เอ้ย ไหลมาอีก หูทุกคน รอบสุด หุย 20,000สุดท้ายมันจ่ายให้ทุกคน 9,300 เลย พอละ พอละทุกคน โอ้โห คิดว่า โอ้โห คิดว่าจะไม่ได้แล้วเนี่ย รอบเนี้ยมันจะไม่จ่าย โอ้โห ดูมันจ่าย2รอบ 20,000สุดท้ายทุกคน พอเหอะ พอเหอะทุกคน ดูดิ เราได้กำไรต้อง 11,000 แล้วว่ะ นะ โอเคนะทุกคน พอเหอะ เพราะว่าฟรีเกมกว่าจะเข้าก็นานมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมัน จ่ายมาไม่คุ้มอ่ะทุกคนนะ คลิปนี้ก็ อันนี้ก็พอเหอะกำตัน ดูฟันมันด้วย ดูฟันมันด้วย ฟันมันเหลืองซี่หนึ่ง โอเคนะทุกคน นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ